พี่เบียร์ต้องเล่าวีรกรรมพี่น้ำ <laughs> พี่น้ำเนี่ย <laughs> เมาเมาเมาอย่าไปบอกเขานะทุกคน <laughs> พี่พี่น้ำเนี่ยคือ เอ่อเป็นคนเหมือนที่เหมือนที่บอกว่าเขาเป็นคนขี้อายเนาะแต่ก่อนอะที่ที่เคยเล่าพี่น้ำเคยเล่าแล้วแหละแบบ เหมือนว่า คนก็จะเซอร์ไพรส์ว่าพี่น้ำแบบปราศรัยเก่งอภิปรายเก่งแต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยพี่น้ำเนี่ยคือขี้อายไม่ค่อยกล้าพูดเหมือนแต่ก่อนไปสั่งข้าวกันอะไปไปไปที่โรงอาหารอะไรเงี้ยพี่น้ำก็คือจะยืนแล้วก็จะรอว่าสะกิดว่าให้พี่เป็นคนไปสั่งให้ทั้งที่เขาอยู่หน้าร้านข้าวนะคะก็คืออายที่จะ สั่งข้าวเองอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า ก็ตอนนี้มาก็คือเป็นเอ่อเป็นดาวสภาไปแล้ว <laughs> พูดเก่งมากมือปราบประยุทธ์ ค่ะ แม่เอ็มออนดุไหม ไม่ดุค่ะถ้าไม่ดื้อ <laughs> คุณแม่ใจดีนะคะแต่ว่าจะเป็นคือคุณแม่เป็นเป็นคุณครูมาก่อนเนาะก็จะค่อนข้างมีระเบียบอืมมีระเบียบแล้วก็สะอาดก็จะ ชอบอะไรที่เป็นระเบียบอืม ก็จะเข้มงวดเรื่องนั้นเนาะ